ผมชื่อนายสมศักดิ์แก้ววิเศษอายุเจ็ดสิบปี ขับไปเที่ยวหาพักพวกเพื่อนฝูงเจอคอของอะไรก็จับใส่ซื้อใส่ตะก้งตะกร้าเอากลับมาเอามาบ้านนะเล็กๆน้อยๆมันก็ดีอ่ะมันก็เงียบดีรถมันก็วิ่งไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้ความเร็วก็พอได้โอไปได้ไม่เร็วจนเกินไปสำหรับผู้สูงอายุ <laughs> ปลอดภัยดีดีกว่ามอเตอร์ไซค์เพราะมันจะไปนั่งคุยกับเพื่อนฝูงไม่ต้องลงจากรถไม่ต้องตั้งขาไม่ต้องอะไรเบรกเสร็จปุ๊บก็นั่งคุยเลยอ่ามันดีตอนนี้สำหรับคนอายุมาก <laughs> สำหรับรุ่นรุ่นผมนี่นะ ก็ไปซื้อเขาก็บริการดีพอรถมีปัญหาเขาทางบริษัทเขาก็ส่งช่างมาอ่าบริการถึงบ้านเลยมาซ่อมมาอะไรอย่างเงี้ยดี